สวัสดีค่ะนี่ ได้หกกล่องหกที่ ข้าวกะเพราไข่เยี่ยวม้า ข้าวคะน้าหมูกรอบ ข้าวหมูผัดผงกะหรี่ แล้วก็มาข้าวเครื่องในไก่บวกไข่ดาวสองกล่อง แล้วก็ซุกี้หมู รวมเป็นทั้งหก หกกล่อง เซเว่นอัพสั่ง เซเว่นอัพหลานสาวอยู่ หกกล่องทั้งหมด เอาทั้งหมดทั้งมวล เละสละเละตุ้มเป๊ะเลยยังไม่เสร็จเลยพี่น้องเอ้ย แต่หกกองพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะยามมื้อเช้า ข้าแตะหัวฟัดหัวเวียงอยู่ตามนี่ล่ะตามบกบกแบกแบกบกบกแบกแบกอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ ยังมาหาไหนแล้วอยู่ เวทีก็เต็มอาญะอยู่ท่านเอาเข้าตู้เย็นอยู่ น้ำแข็งก็ตั้งออล่องอยู่ ยากหลายพี่น้องเอ้ยยากคักยากว่าอยู่คนเดียวจังซี่ล่ะ อยู่ผู้เดียวโดเดโดเด ทำไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนั่นแหละเหมือนทำ YouTube นั่นแหละ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง ใส่สีม่วงไปตามมูอยู่เครื่องโทรศัพท์ก็มีอันเดียว ไปหาเพื่อนหาฝูงก็ไปเบิ่งบ่ทันใดอยู่ กดติดตามผู้ที่เพิ่นมาตามเฮาก่อน ซอยกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจังใดได้แล้วเฮามันยากหลายนะทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้งสิมาเฮ็ด YouTube เพิ่นแล้วแม่ใหญ่วันเพิ่นจะเป็นเพิ่นอยากคักอยากแหน่ เพิ่นอยากมีหมู่ทางอันโลกออนไลน์ เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ยากบ่ จักเพิ่นสิ ไปฮอดไสดอกเด้อพี่น้องเอ้ยสงสัยสิ เมื่อยๆมาก็สิจบกลางอากาศก็บ่จักดอกเด้อ มันอยากม่วนนำหมู่เพิ่นก็ไปทีละหาวดอหาวดองไปหาผู้นั้นผู้นี้ม่วนไปนำหมู่ไป เพิ่นบ่ได้คิดอิหยังมากมายดอก สิผ่านบ่ผ่านก็จักบ่ฮู้ดอก ดองแดงดองแดงดองแดงไปนำหมู่นำพวกไปจั่งซั้นล่ะ มีงานเฮ็ดก็เฮ็ดงานไป คิดฮอดเพื่อนๆก็บ่ได้ไปหาแล้วกำลังยากอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวว่างๆก็จั่งตอดหากันเอาติ ส่งกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันทุกคนนั่นล่ะ คิดฮอดทุกคน ขอให้ได้สองเครื่องก่อนสิไปกด เอาขนมนมเนยไปฝากทุกคนเบิ่ง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ประวันในเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย